ที่ดิน 11 แปลงที่ถูกอุทยานแห่งชาติตะรุเตาและเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือภาคที่ 3 ตรวจยึดเพื่อดำเนินคดี พบว่ามีชื่อของบุคคลที่มีชื่อเสียงตกเป็นจำเลยร่วมถึง 8 คดีนะคะ ขณะเดียวกันยังพบว่ารีสอร์ทส่วนใหญ่ยังคงเปิดดำเนินการไปตามปกติ ถึงแม้ว่าจะถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปีที่แล้ว ติดตามรายละเอียดจากคุณนาตยาแวววีรคุปค่ะ
ร่องรอยการถางป่ากินบริเวณเกือบ 20 ไร่ คือพื้นที่ก่อสร้างรีสอร์ท 3 แห่ง ที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาตรวจยึดจับกุมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ตลอดเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาที่มีการแจ้งความดำเนินคดี ยังไม่สามารถยุติการก่อสร้างในพื้นที่พิพาทได้ ระหว่างการลงตรวจพื้นที่ของหน่วยปฏิบัติการกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะ พบว่ารีสอร์ท 1 ใน 3 แปลงที่ถูกตรวจยึดจับกุมยังคงเดินหน้าก่อสร้าง เจ้าหน้าที่บอกว่าการก่อสร้างรุดหน้าไปมากจากการตรวจยึดเมื่อปลายปีที่แล้ว วันนั้นการก่อสร้างมีเพียงการวางฐานราก ผู้แสดงสิทธิครอบครองที่ดินกว่า 5 ไร่แปลงนี้มีหลักฐานเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินมือเปล่าและส่งมอบการครอบครองจากชื่อของชาวเลคนหนึ่งเป็นของผู้ประกอบการ และเจ้าที่ดินรายใหญ่บนเกาะหลีเป๊ะ อีกแปลงที่อยู่ใกล้เคียงกันก็มีความคืบหน้าจนเกือบจะแล้วเสร็จ บนที่ดินแปลงเดียวกันยังพบการแบ่งเขตเตรียมขายและให้เช่า ที่ดินแปลงหนึ่งบริเวณนี้มีผู้แสดงสิทธิ์เป็นนิติบุคคลไทยที่มีผู้บริหารเป็นชาวต่างชาติ การขยายตัวของกิจการท่องเที่ยวทำให้ที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จำนวนที่ดินที่มีการนำชี้แสดงความเป็นเจ้าของจำนวนประมาณ 50 แปลงล้วนมีปัญหาพิพาท ในจำนวนนี้มี 11 แปลงที่ถูกอุทยานแห่งชาติตะรุเตาแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกอุทยาน และตรงนี้นะคะก็เป็นที่ดินแปลงใหญ่อีกผืนหนึ่งค่ะที่มีการตรวจยึดจับกุมโดยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตานะคะตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นไปจนถึงด้านในนะคะมีผู้ประกอบการจำนวน 8 รายค่ะที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในเวลานี้นะคะจำนวนที่ดินทั้งหมด 8 แปลงมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยสค.1 เพียง 3 แปลงพื้นที่รวม 4 ไร่เศษค่ะแต่ว่าพื้นที่การครอบครองและใช้ประโยชน์ทั้งหมดมีมากถึง 26 ไร่กว่าค่ะ รีสอร์ทหลายแห่งที่ถูกตรวจยึดยังคงเปิดดำเนินธุรกิจ ป้ายของอุทยานแห่งชาติตะรุเตาติดแสดงไว้หน้ารีสอร์ททั้ง 8 แห่งบริเวณนี้ ผู้ประกอบการยื่นอุทธรณ์โดยอ้างเหตุผลว่าได้ซื้อที่ดินต่อจากนายหน้าและมีเอกสารสค.1 เป็นหลักฐานถูกต้อง
ซื้อจากชาวบ้านรุ่นเก่าก็ในสก.1ก็เขียนว่านี้นายนี้นายนี้นายนี้ที่ซื้อกันมา ตกทอดกันมาหลายรุ่นหลายสมัย
ซื้อโดยตรงจากทายาทของสค1ไหมคะ
ไม่ซื้อโดยตรงจาก ท่านทายาทครับผมเพราะว่าซื้อโดยตรงจากทายาทไม่ได้เพราะว่าทายาทก็มีกันเยอะ
รีสอร์ทของนายเทียนยังคงเปิดรับนักท่องเที่ยว เขาหวังว่าอย่างน้อยฤดูท่องเที่ยวปีนี้จะทำให้ได้เงินกลับคืนมาบ้าง หรือว่ามันไม่เคยมี เขาขอให้แนวทางแก้ไขปัญหาของทางราชการ ยังพอมีที่ยืนให้กับผู้ประกอบการรายเล็ก เอกสารสรุปคดีที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาแจ้งความดำเนินการ 11 รายพบว่ามีชื่อของบุคคลสำคัญคนหนึ่งในจังหวัดสตูลตกเป็นผู้ต้องหาร่วมถึง 8 คดี ซึ่งบุคคลนี้ถูกระบุว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการซื้อขายที่ดินส่วนใหญ่บนเกาะหลีเป๊ะ และกำลังรวบรวมเงินจากผู้ประกอบการจ้างทนายความต่อสู้คดี นาตยาแวววีรคุป ThaiPBS รายงาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดินสันนิษฐานว่าแผ่นดินที่เพิ่มขึ้นและอยู่นอกเอกสารสิทธิ์นส.3 อีกทั้งยังมีการอ้างสิทธิ์ในการครอบครองบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลซึ่งทีมข่าว ThaiPBS เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่น่าจะสามารถออกเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองได้นะคะขณะที่ปปท.จะส่งเรื่องถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้แก้ปัญหาการบุกรุกที่ดินค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ยอมรับว่าการแก้ปัญหาในทุนบุกรุกที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาในเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลยังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากพบเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ให้ความร่วมมือแม้หลักฐานข้อเท็จจริงจะเข้าข่ายกระทำผิดจริงค่ะ
มันปรากฏอย่างนั้นก็เพราะว่าทาง อุทยานเนี่ย เขาไปแจ้งความแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังมีการก่อสร้างตาม อย่างต่อเนื่องนะ
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่า มันไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอ่ะ ที่เราก็เข้าใจในบริบทของในพื้นที่เนี่ยบางครั้งเนี่ยในความสังคมไทยเราเนี่ย มันก็จะลูบหน้าปาดจมูกกันอย่างเงี้ยถึงได้มีข้อเสนอว่าถ้าอย่างนั้นก็ควรจะให้DSI เขาลงไปทำซะมันจะได้ ข้อยุติสักที ไม่งั้นมันจะไม่เหลือเอา
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐได้สรุปข้อมูลทั้งหมดเสนอต่อพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคให้พิจารณาสั่งการและเสนอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI รับเป็นคดีพิเศษ ส่วนการแก้ปัญหาเบื้องต้นเห็นควรให้คณะกรรมการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าจังหวัดสตูลดำเนินการเรื่องการบุกรุกป่าบนเกาะรวมทั้งปัญหาชาวเล ส่วนที่ดินที่สันนิษฐานว่าเป็นแผ่นดินเพิ่มขึ้นใหม่และอยู่นอกเอกสารสิทธิ์นส.3 อีกทั้งสิทธิในการครอบครอง วันนี้มีปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกองทัพเรือภาคที่ 3 และสำนักอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปรวบรวมหลักฐานเปรียบเทียบภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลัง 50 ปี พบข้อมูลว่าบริเวณนี้เคยเป็นทะเลและหาดทรายมาก่อนการออกเอกสารสิทธิการครอบครองจึงไม่ถูกต้องตามกฎหมายและเตรียมส่งมอบหลักฐานในการดำเนินคดี ซึ่งมีรายงานว่าที่ดินแปลงนี้มีชาวต่างชาติเช่าจากผู้แสดงความเป็นเจ้าของระยะเวลา 15 ปี เป็นจำนวนเงิน 40 ล้านบาท และได้ชำระไปแล้ว 10 ล้านบาทค่ะ